คิดว่า ใครหลายๆคนคงรู้จักผู้ชายคนนี้ บุคคลที่ถูกจัดว่าเป็นคนที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดของโลกคนหนึ่ง นั่นก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ชาวเยอรมัน ผู้ก่อตั้งกลุ่มนาซี และได้สร้างวีรกรรมมากมาย อย่างการก่อสงคราม หรือสังหารมนุษย์หลายล้านคน จนทำให้โลกใบนี้ต้องจดจำชื่อของเขา แต่อะไรล่ะ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลกได้ วิดีโอนี้เราจะย้อนกลับไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ที่มาของการก่อสงครามอันตราย และก่อบุคคลอันตรายให้กับโลกของเรากันค่ะ ในวันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปเมื่อ100 กว่าปีก่อน ในสมัยที่โลกมนุษย์ไม่มีความสงบเหมือนในปัจจุบัน ด้วยความกระหายอำนาจและความยิ่งใหญ่ทำให้หลายประเทศ ต่างพากันล่าอาณานิคม เพื่อจะครอบครองดินแดนให้มากที่สุด จนเกิดสงครามที่บานปลาย กลายเป็นสงครามโลกที่เราได้ยินกัน ซึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติของเรา สงครามโลกถือกำเนิดขึ้นด้วยกัน2ครั้ง เริ่มจากสงครามโลกครั้งที่1เราเรียกช่วงนั้นว่า ช่วงจักรวรรดินิยม พูดง่ายๆก็คือ เป็นช่วงที่ประเทศมหาอำนาจ จะไล่ล่าตีเมืองเล็กเมืองน้อย เพื่อแย่งดินแดนไปเป็นประเทศของตัวเอง ทุกคนจึงต่างฝ่ายต่างสรรหาอาวุธไว้ในครอบครอง และแย่งชิงทรัพยากรให้ได้มากที่สุด จุดระเบิดที่ทำให้เกิดสงครามและแยกแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนก็คือ การปะทะกันระหว่างประเทศออสเตรียฮังการีและประเทศเซอร์เบีย โดยประเทศออสเตรียฮังการีเป็นหนึ่งในประเทศที่ทำการล่าอาณานิคม เพื่อยึดดินแดนเป็นของตัวเอง และในตอนนั้นดินแดนที่ออสเตรียฮังการีต้องการ ชื่อว่าบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา แต่ปัญหาก็คือคนในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นคนชนชาติสลาฟ ซึ่งเป็นชนชาติของคนในประเทศเซอร์เบีย ด้วยปัญหานี้จึงทำให้คนในประเทศเซอร์เบียรู้สึกไม่พอใจ ที่ออสเตรียฮังการีจะเข้ามาทำการยึดครองดินแดน ทั้งที่คนในดินแดนนั้นเป็นคนชนชาติประเทศเซอร์เบียนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้น ทางฝั่งออสเตรียฮังการีก็ยังไม่ยอม และมีความเชื่อว่าถึงแม้คนในพื้นที่จะเป็นคนชนชาติสลาฟ แต่ชาวสลาฟกลุ่มนี้อาจจะรักทางฝั่งเรามากกว่าก็ได้ ฮังการีจึงได้ส่งอาร์ชดยุคฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์รัชทายาทสูงสุดของทางออสเตรียฮังการีเพื่อไปแสดงตัวให้กับชาวสลาฟเห็นความจริงใจ และให้มาอยู่ฝั่งเดียวกัน แต่ทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เมื่ออาร์ชดยุคฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์ขณะที่นั่งรถแสดงตัว เขาถูกลอบสังหารโดย กาฟิโล ปรินซีปชาวบอสเนียที่โดยพื้นฐานกาฟิโลไม่ชอบประเทศออสเตรียฮังการีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงทำให้เขาตัดสินใจทำเช่นนี้ขึ้น และเหตุการณ์นี้เอง จึงทำให้เป็นการจุดระเบิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ และลามจนเป็นสงครามโลกครั้งที่1ขึ้น สงสัยไหมคะว่าแค่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างสองดินแดนนี้ แต่ลามจนเกิดสงครามโลกได้ยังไง ก็เพราะว่ามีประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆที่คอย support หนุนหลังอยู่ทั้งคู่ เมื่อมีปัญหากันต่างฝ่ายจึงต่างลุกขึ้นมาปกป้องพวกพ้องของตัวเอง ทั้งสองฝ่ายต่างยื่นข้อเสนอกันไปมา แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล ฝั่งเซอร์เบียได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย เพราะมีผลประโยชน์ร่วมกัน ส่วนทางออสเตรียฮังการีก็ได้รับการสนับสนุนจากเยอรมัน เมื่อเป็นสองประเทศยักษ์ใหญ่เจรจาไม่เป็นผล เยอรมันจึงประกาศสงครามกับรัสเซียอย่างเป็นทางการ จากนั้นก็มีหลาย ๆ ประเทศ เริ่มทยอยเข้าร่วม จนแบ่งเป็นสองฝั่งในที่สุด แล้วรู้ไหมคะว่า ประเทศไทยของเราก็มีส่วนร่วมกับการรบครั้งนี้ด้วย เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ ทั้งสองฝ่ายนี้มีประเทศอะไรอยู่ฝั่งไหนกันบ้าง เริ่มจากฝั่งแรก คือฝั่งสัมพันธมิตร มีสมาชิกได้แก่ ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย เบลเยียม โปรตุเกส อิตาลี โรมาเนีย กรีซ เซอร์เบีย มอนเตเนโกร และประเทศไทย หรือสยามในช่วงเวลานั้น และกลุ่มฝ่ายตรงข้ามคือ กลุ่มมหาอำนาจกลาง มีสมาชิกได้แก่ เยอรมัน ออสเตรีย ฮังการี ออตโตมัน และบัลแกเรีย ทั้งสองฝ่ายรบกันไปมา มีระยะเวลานานถึง 4 ปี 4 เดือน จนส่งผลกระทบไปทั่วทั้งโลก ส่วนฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปในสงครามนี้ก็คือ ฝ่ายสัมพันธมิตร เมื่อได้ผู้แพ้และผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อย ก็เกิดการตั้งกฎหมายสำหรับผู้แพ้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งองค์กรสันนิบาตเพื่อแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศ สนธิสัญญาแวร์ซายสำหรับผู้แพ้สงครามและข้อบังคับต่างๆ ประเทศเยอรมันต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาลให้กับฝั่งชนะ และยังไม่รวมอีกหลายประเทศที่ต้องเสียดินแดนและแยกประเทศออกไป เรียกได้ว่าการแพ้สงครามครั้งที่1ครั้งนี้ ฝ่ายผู้แพ้ถูกกดขี่และเอาเปรียบอย่างมาก จนเป็นชนวนสำคัญที่ถือกำเนิดผู้ชายที่ชื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เพราะทนความเอาเปรียบไม่ไหว จึงลุกขึ้นมาสู้และก่อสงครามโลกอีกครั้ง จนกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่2นั่นเอง และในวันนี้เราจะสรุปสาระสำคัญคร่าวๆ เกี่ยวกับที่มาของสงครามโลกครั้งที่1กับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เอาไว้เท่านี้ เพราะความจริงแล้วยังมีเหตุการณ์สำคัญและรายละเอียดยิบย่อยอีกมากมาย ที่เพื่อนๆ สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้อีก และในครั้งต่อไปเราจะรู้แล้วว่าชนวนจากสงครามโลกครั้งที่1ที่ถือกำเนิดอดอล์ฟ ฮิตเลอร์และสงครามโลกครั้งที่2มีความเกี่ยวพันกันยังไงต่อไป ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ